เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสิบสาม กันเหมือนเดิมเลย วู้ฮู้ ขอลดเสียงหน่อยโกโดลิกฟิตอ่ะเช้ามันสดใส สดใสทุกวัน เอ้า ใครวางดีอย่างนี้ ตอนนี้ผมก็ติดปงติดภาพใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไป ฟาร์มมงฟาร์มไม้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กว่าอันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันพอหรือเปล่า ฝนหินก็พออยู่แล้ว ฝนไม้ก็น่าจะพอแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรก่อนดี จะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นบ้าน เอ็น พี ซี ก่อน หรือว่าเป็นร้านอาหารก่อนดี ผมว่าจะเอาเป็นร้านอาหารก่อนนะ จากนั้นก็ค่อยเป็น หัวของพวกวิลเลเจอร์ อ่า ที่ผมสร้างเมื่อ part ที่แล้วทุกคนคงจะรู้เนาะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งในเวลาที่ผมว่างเนี่ย ผมได้ไปสำรวจแถวภูเขามา ผมได้พบว่ามันมีต้นซากุระอยู่บนเขาตรงนี้ นี่มาเดี๋ยวพาไปดูก่อน นี่เป็นไงล่ะ มองไกลๆก็รู้เลยว่าต้นซากุระ โอเค เดี๋ยวผมขอไปตัดหน่อยดีกว่า ตัดสักหนึ่งต้นแล้วมาบ้านเรา หรือไม่งั้นก็ตัดสองต้นเลยก็ได้เผื่อ ไหนดูหน่อยฟรีมีเยอะกว่านี้ไหมนะ โอ้บานเลย <laughs> มาเรียบร้อยเข้าชิปเมนต์แล้ว โอเคก่อนดูอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆซึ่งต้นซากุระเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทำบ้านดีหรือเปล่าหรือว่า ผมกะว่าจะเอาไปทำห้องของผมอะ ขอบวางหีบ หรือไม่งั้นก็ตู้เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย พยายามหาไบโอมหน้าหนาวอยู่อะแต่ว่ามันหาไม่ได้เลยอะ มาเดี๋ยวเราเอาไปเลย เอาไปต้นเดียวดีกว่า ของแฝงน่าจะมาเยอะ นี่ไง ได้หนึ่งต้น หนึ่งต้นเราก็เอาปลูก ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม ขอหน่อย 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 ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ มีอีกหรือเปล่า มีอีกไหม ขอหน่อยฟรี มีไหม เหมือนไม่มีแฮะ เอานี่ไง โอ้โห ตัดต้นหนึ่ง ได้มาหกต้น โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย ต้นซากุระมันชอบปลูกบนภูเขา ปลูกแถวๆนี้ นี่ ต้นไม้นี่มันใช้เวลา นานเท่าไหร่นะ ผมว่าน่าจะนานมากแน่ๆเลย มันต่างจากไม้ปกติมากเลยนะของซากุระเนี่ย แถมพื้นที่เราก็ไม่ใช่พื้นที่หน้าหนาวซะด้วย <laughs> และอีกอย่างนะ part นี้ผมกะว่าจะทำฟาร์มผึ้งสักหน่อยนะ ทุกคนว่าไหม ฟาร์มผึ้งมันก็ง่ายๆเลย ผมก็ไปคิดทบทวนมา แล้วนะครับวิธีการทำเราต้องทำเครื่องตัวยิง แล้วก็ เอากรรไกรกับ redstone นะครับ เราต้องเตรียมสามอย่างนี้ ธนูเราก็ไม่ต้องห่วงเพราะเรามี villager อยู่แล้ว villager ทำอาชีพให้เรากับเราเยอะเลย นี่ครับนี่ เราเลือกอาชีพนี้ หลังจากนั้นเอาไปปูก่อนว่ามีใครจะเลือกไหม ผมว่าไม่น่ามีใครเลือกอะ ไว้ตรงนี้เลย โอเค เราก็แค่ดูว่า villager ไหนมันจะเลือกหรือเปล่า สวัสดี เอาไงหวัดดีนายมาแลกอีกแล้วเหรอ การหาธนูเราก็ง่ายๆเลย เราแค่มาแลกกับ villager นักธนูนะครับ แค่ใช้สอง emerald เท่านั้น นะเดี๋ยวหากำไรที่ดีเลย หมูลูกโตๆ เก็บไปก่อนเลย ตามจริงเราน่าจะเอาฟักทองก่อนเนาะ เพราะ villager ถ้ามันเป็นเลเวลสองอ่ะ มันต้องให้เอาฟักทองไปแลกกับ เอ่อ emerald ได้ แต่เราไม่มีอะฝีเราก็ต้องรอให้พ่อค้าเล่ร่อนเข้าขายเท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บหญ้าก่อนนะครับ เพื่อให้อาหารวัว กับอาหารแกะ แกะไม่จำเป็นแล้วมั้ง ให้แค่วัวพอแล้ว เพราะต้องการเนื้อ อันนี้เราสร้างร้านค้า ร้านค้ามันเป็นกระจก เอาไม้มาสองอัน แล้วก็หินกับหินอันนี้ กับหินธรรมดาด้วย ร้านค้าเนื้อก่อนดีกว่าครับ ร้านค้าเนื้อมันควรจะอยู่จุดศูนย์กลางตรงนี้ไม่ก็อะไร แต่เราไม่อยากให้มันอยู่ใกล้ๆกับฟาร์มวัว จุดตรงไหนดี งั้นเราก็ต้องขุด เฟซาวา <laughs> คุณเหี้ย พวกเนี่ยตอนนี้คือแบบว่าผมเพิ่งตื่นมาเนี่ยแบบไม่มีคลิปลงอ่ะ ผมต้องรีบมาอัดคลิปแล้วรีบตัดรีบลงวันเนี้ย นาก็ต้องขออภัยด้วยที่ตรงนี้ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดธุระเยอะครับทุกคน คือช่วงนี้ผมจะเริ่มทำการขายของแล้วไง แต่ผมขอไม่บอกนะว่าผมขายอะไร ไว้เป็นความลับต่อไป โอ้ยแหลกแหลกแหลกแล้วก่อนแหลกทุกคน เอาเอาเอาเข้าไป นี่ฮะกรรไกรใช้สอง emerald หนูผมนึกว่าใช้หนึ่ง emerald เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขุดไฟตรงนี้ก่อนเพื่อทำร้านค้าเนื้อ เราเอาเป็นร้านกระต๊อกเล็กๆไหม หรือร้านขนาดใหญ่ เอามืดแล้ว เรา นอนหมู่บ้าน เอ พี ซี ดีกว่าสะดวกกว่าเยอะ ไม่ต้องเดินเยอะให้มันเหนื่อย วางบล็อกไม้ชืบ ฝั่งนั้นด้วย หรือว่าผมเปลี่ยนจากร้านเนื้อเป็นร้านธนูก่อนไหม เพราะผมชอบแลกของพวกนักธนูบ่อยๆอ่ะ ดีไหม เออได้นะ ได้นะ ทำเป็นร้านธนูก่อนอ่ะ แล้วร้านเนื้อค่อยมาทีหลัง หลังคาเราจะเอาเป็นหลังคาไม้นะครับ หลังคาไม้ เพราะปกติผมเน้นเป็นหลังคาหินไง แต่พอดูไปดูมาแล้ว เฮ้ย หรือว่าหลังคาหินดี หินไหม หินดูดีนะหินน่ะ เอาหินดีกว่าครับ เพราะเวลาฟ้าผ่ามันจะได้กั้น กัน กันไฟไหม้ได้ <laughs> มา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  เอาหลังคาหินดีกว่าครับ ผมเปลี่ยนใจแล้ว แม่หินเราก็หมดแล้วด้วย ต้องไปหาเพิ่มมันเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่า บ้านวีเลเจอร์นี่มาก่อนอะดูบ้านผมดิ บ้านผมยังไม่ทำหลังคาสักที ของวีเลเจอร์ตกแต่งสวยงาม เอานี่ไง พ่อค้าพเนจร ลุงครับ มีอะไรขายไหมวันนี้ ดูหน่อยสิเขามีอะไรขาย เอ่อ ต้นไม้ มันมีแต่ต้นไม้หน้าร้อนนะ อันนี้ผมไม่เอา มันปลูกไม่ได้ มันปลูกไม่ได้นะ ต้นไม้หน้าร้อนอ่ะ โอ้นี่ไง ต้นไม้นี้ อยากได้อยู่แต่ว่าเราต้องไปหาต้นไม้อะ ถ้าเอาเป็นไม้ไม่ได้ มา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  ทำหมู่บ้าน ทำร้านค้า นี่เป็นร้านค้าธนูก่อน ไม่พอไม่พอ ไปค้ามาเพิ่ม เหลือไม่กี่อันแล้ว สี่อันน่าจะพอ นี่สร้างไวเหมือนกันเนี่ยเรา ไม่เก่งซะด้วย ไปตรงไหนบ้าง ตรงนี้จัดไป ตรงไหนอีก อันนี้อีกสามช่องไม่เสร็จ ไม่ว่าไงเอาบล็อกมาเลยล่ะนั่นน่ะ มันอยู่ข้างบนอะ ตอนนี้คือแบบว่าผมตื่นแต่เช้ามารีบอัดคลิปเลยนะเนี่ย เอ้าทำไมไม้เป็นอย่างนี้ มันต้องแบบนี้พวก แผ่นสิบสองอัน สิบสองอันเนาะ เหลืออยู่สองบล็อกก่อน เราต้องหาเวลาว่างไปลงเหมืองแล้วล่ะ เพราะว่าผมต้องการเหล็กเพื่อจะได้ขุดของให้มันง่ายๆ เดี๋ยวนี้มันขุดยากของแต่ละอย่างอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ ตรงนี้ หลังคาตรงนี้เราควรไม่ต้องทำไหมหลังคาตรงนี้ เพราะผมทำเต็นท์อ่ะ เต็นท์มันต้องใช้ฝีฝ่ายลุงๆอ่ะ เอ๊ะ เมื่อก่อนตอนนั้นทำยังไงเนาะ อ๋อ เราวางบล็อกไม้ก่อนแล้วก็ค่อยวางต่อเติมทีหลัง นี่หมดพอดี เรียบร้อยสำหรับหมู่บ้าน เอ้ย ร้านค้าของเรา แล้วก็วางบล็อกไม้ อ่ะ อันนี้ ขอขุดก่อนแล้วกันนะพวก ชึบ นี่ เริ่มจากหินหิน แล้วก็หิน ไม้ไม้ เอ้า โอ้ย มันชอบให้เรามาตีเนาะเนี่ย เนี่ยแม่ลาแล้วก็ถุยน้ำลายใส่เราเลย โอ้โห น่าเกลียด ชึบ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  นี่ ไม่ต้องทำหน้าต่าง เดี๋ยววิลเลเจอร์มันร้อน <laughs> ต่อไปก็ต้องเอาฝีลุง ฝีลุงเราเอามาวางไว้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ฝีม่วงน้ำเงิน แล้วก็ฝีขาว ทั้งหมด เท่านี้ คงจะพอ ก็มืดอีกแล้ว นี่อย่าบอกนะว่าเราทำสองวันจะเสร็จอะ นี่ไงตัวอย่าง นี่ครับตัวอย่างแบบนี้ ต้องเอาสองบล็อกก่อน ต้องใช้สองช่องเลยเหรอ ไหนดูล้างก่อน แบบนี้ นี้ อืม ของเขาใช้หนึ่งบล็อกเนาะ หนึ่งบล็อกแล้วก็หนึ่งบล็อก ชึบ ชึบ เนี่ย ได้ไหม เราก็ต้องปูอีกทีนึงอ่ะ เพราะว่ามันต้องแบบใหญ่ๆอ่ะ แบบนี้ นี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็ ด้วย งอ ดูดีใช่ย่อย แบบนี้ดีกว่า มีหน้าต่างก็เยอะ เดี๋ยวมันร้อน ช่วงนี้อากาศประเทศไทยมันร้อนอยู่ <laughs> เสร็จแล้วครับ <coughs> ต่อไปก็เอา ติดตั้งไฟ ต่อไปงมหาหอยกัน จมไม่ใช่แล้ว เราแค่มาขุดไอ้เจ้านี่นะครับผม เจ้าฟาหิน มาคุณวิเลเจอร์ ขอแลกของหน่อย แลกอันนี้แล้วก็เอา หินมา นี่ ได้มาฟรีๆไม่ต้องเหนื่อยง่าย <laughs> หลังจากนั้นเราก็เอามาทำอาชีพของนักธนู เราใช้ประมาณฟ้า เราใช้สามอันพอ สามอัน แล้วก็เราจะทำโต๊ะด้วยดีกว่า เป็นโต๊ะปกติอะ แบบโต๊ะธรรมดาธรรมดา อันนี้มันโต๊ะทำธนูไง โต๊ะทำธนู โต๊ะธรรมดานี่ ชึบ แล้วก็ชึบ นี่ เนี่ยโต๊ะนี้ ทาดา เดี๋ยวผมขอไปเอา เอ่อ ไอ้นี่ก่อน คืออะไรนะ หนังวัวติดผนัง แป๊บมึงนะ ผมเพิ่งสังเกตว่าดาบตัวเองไม่มี เพิ่งจะสังเกต เจ็ดอัน จัดไป ไม่รู้พอหรือเปล่า หนังวัวเจ็ดอัน กับเอาไม้ไปแลกของเพื่อแลกกับธนู ธนูสองกับลูกธนูสอง น่าจะพอนะอันนี้ เอ้ย ธนูไม่ต้องดิ เราได้ธนูของสเกลตันมา ไม่ต้องไปแลก นี่ เสร็จแล้วครับ ร้านธนูของเรา โอ้โห สวยนะเนี่ย ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกร้านธนู ในที่สุดก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับร้านธนูของเรานะครับ ก็ตามจริงผมกะว่าจะทำ น้ำผึ้งสักหน่อย แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงและอีกอย่างนะตอนนี้ผมค่อนข้างไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ ก็แบบว่าเอาง่ายๆคือวันๆพันกว่าเรื่องนะนะ ผมมีธุระเยอะแยะไปหมดเลยนะครับช่วงนี้ เลยไม่ค่อยมีเวลาในการลงคลิปเท่าไหร่นะ แต่ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ ให้ทุกคนดู กันนะครับผมอ่ะ ส่วนฟาร์มน้ำผึ้งเนี่ย ผมจะไว้ทำ part ที่สี่นะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่สามแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำกัน part ที่สามแล้วกัน part ที่สามผมก็จะทำน้ำผึ้งกับเออหัว villager ดีกว่าทำสองอย่างเลย ครั้งนี้ผม part นี้ผมขอทำแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าโอเค หากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ มีธุระต้องไปทำ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ